รายงานข่าวว่าหวุดหวิดมันจะวุ่นวายนะครับเพราะว่ามีกรรมาธิการตำรวจในในสัดส่วนของเพื่อไทยด้วยนะครับสสเพื่อไทยจี้ให้ประชุมลับ เรื่องของคุณทักษิณนะครับด้านรองอธิบดีกรมคุกเนี่ย นะออกโรงชี้แจงแทน นะครับดักคอวัชระไม่ให้พูดเข้าประเด็นอย่าเล่นโวหารขณะที่ คุณวัชระก็จี้ว่าคุณทวีเนี่ยตั้งกรรมการสอบหลังพบคุณทักษิณไม่กรอกประวัตินักโทษทรหนึ่งศูนย์หนึ่งด้านคุณทวีเนี่ยส่งรองอธิบดีราชทัณฑ์มาชี้แจงแทนนะ ผมทิ้งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้สักหน่อยนะครับในการประชุมกรรมาธิการตำรวจเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะครับปรากฏว่าในกรรมาธิการมันก็มีสัดส่วนของสสหลายพรรคนะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา มีรายงานข่าวว่าหวุดหวิดมันจะวุ่นวายนะครับเพราะว่ามีกรรมาธิการตำรวจในในสัดส่วนของเพื่อไทยด้วยนะครับสสเพื่อไทยจี้ให้ประชุมลับ เรื่องของคุณทักษิณนะครับด้านรองอธิบดีกรมคุกเนี่ย นะออกโรงชี้แจงแทน นะครับดักคอวัชระไม่ให้พูดเข้าประเด็นอย่าเล่นโวหารขณะที่ คุณวัชระก็จี้ว่าคุณทวีเนี่ยตั้งกรรมการสอบหลังพบคุณทักษิณไม่กรอกประวัตินักโทษทรหนึ่งศูนย์หนึ่งด้านคุณทวีเนี่ยส่งรองอธิบดีราชทัณฑ์มาชี้แจงแทนนะ ในวันนั้นที่เกิดความวุ่นวายในการประชุมเพราะว่าในกรรมาธิการอย่างที่ผมบอกก็มีหลายสัดส่วนของพรรคและบางคนก็มาสัดส่วน ในพรรคที่ คุณทักษิณเป็น เหมือนกับ ศาสดาทำความคิดอยู่นะอันนี้มันเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล มีชัยชนะเดชเชโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับในการประชุมวันนั้นมีการพิจารณากรณีคำร้องของวัชระเพชรทองขอให้กรรมาธิการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ว่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่และก็เชิญพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาชี้แจงและก็พันตำรวจ ตรีทวีเนี่ยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยได้มอบหมายให้กับนายสิทธิสุทธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาชี้แจงแทนนอกจากนี้ยังมีนาย ณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนายแพทย์ พงภักดิ์อารียาพินันท์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาการราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์นายเอกอิฐทองเนื้อดีนักทัณฑวิทยาการพิเศษกองทัณฑวิทยา นาย นายชตรินพลอยคำนักทัณฑวิทยาการกองพิเศษกองทัณฑวิทยานางสาวคณิษฐาโชติจันทร์ นิติกรชำนาญการกองกฎหมาย นายปริญญาสร้อยสน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการนักวิชาการชำนาญการพิเศษกองบริหารทางการแพทย์และก็พลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจและนายวัชระเพชรทองในฐานะผู้ร้องเข้าชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยครับ ก่อนจะเริ่มประชุมนายวัชระได้ขออนุญาตประธานอภิปรายในที่ประชุมต่อหน้าสื่อมวลชนครับ คือให้สื่อมวลชนได้ฟังด้วยมันเป็นสิ่งที่ดีก่อนที่พลตำรวจตรีสุรพลบุญมาสส นครนายก นี่สสเพื่อไทยนะครับในฐานะกรรมาธิการเนี่ยก็แย้งขึ้นมาทันทีว่า ขอให้เป็นการประชุมลับอย่าสื่อมวลชนไม่เอา นะครับไม่อยากให้สื่อมวลชนรับฟัง ขอให้รอแถลงทีเดียว พร้อมทั้งขอมติในที่ประชุมว่าจะให้วัชระไปอภิปรายก่อนหรือไม่ต่อหน้าสื่อโดยวัชระเอ่อโดยนายชัยชนะได้วินิจฉัยว่าขอให้นายวัชระได้แถลงก่อน เป็นการประชุมภายในก่อนแล้วกันจะได้ไม่ยุ่งยากจะได้ไม่ขัดแย้งวัชระก็ได้กล่าวว่าวันนี้ตนแขวนพระของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพระอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่พลตำรวจตรีสุรพลก็ขัดอีกครับว่าขอให้เข้าประเด็นเลยอย่ามาโวหารนะพูดตรงๆไม่ต้องอ้างพระวันโน้นวันนี้คุณวัชระก็เลยกล่าวว่าตนในฐานะผู้มาร้องเรียนได้ขอให้กรรมาธิการสืบหาข้อเท็จจริงว่าหนึ่งนายทักษิณรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลาหรือไม่สองการที่นายทักษิณออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วงเวลากลางคืนของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกหกเนี่ยขอถามว่านายแพทย์ที่ไปรักษาตัวนายทักษิณมีการตรวจจริงหรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือไม่นอกจากนี้การก้าวเท้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตารางนิ้วนั้นตนขอให้มีการเปิดทำเป็นวิดีโอส่งต่อกรรมาธิการ ซึ่งเมื่อนายทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดนั้นเสีย ทุกชั้นทุกห้องตั้งแต่ปีที่แล้ว ในคุกมันเสียไม่ได้นะครับในคุกกล้องวงจรปิดไม่เคยดับนะก็ว่ากันอย่างนี้นะครับนี่ในคุกกล้องวงจรปิดดับตั้งแต่เสียตั้งแต่ปีที่แล้วผมว่ามันผิดปกตินะ ไม่มีภาพมายืนยันกับสาธารณชน อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ยืนยันต่อกรรมาธิการว่า ผู้คุมของนายทักษิณได้รายงานตลอดทุกสองชั่วโมง นายวัชระกล่าวอีกว่านายทักษิณได้มีการลงทะเบียนประวัติ นักโทษตามแบบฟอร์มทรหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้คุมชั้นผู้น้อยเกรงกลัวไม่กล้าสอบถามและผู้บังคับบัญชาไม่ได้สั่งให้นายทักษิณกรอกใบประวัติเหมือนนักโทษคนอื่นถามว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีข้อยกเว้นอะไรเพราะในใบนั้นมีทั้งหนังสืออายัดตัวผู้ต้องขังการอภัยโทษการพักโทษและเจ้าพนักงานทะเบียนต้องลงชื่อเป็นไปได้อย่างไรที่นักโทษคนนี้ไม่ต้องกรอกประวัติซึ่งเรื่องนี้นายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนถือว่าเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจากนั้นนายวัชระได้ขออนุญาตประธานเปิดคลิปวิดีโอที่ประชุมต่อหน้าสื่อมวลชนแต่นายชัยชนะไม่อนุญาตครับพร้อมกล่าวว่าเอกสารที่นายวัชระขอผ่านประธานและกรรมาธิการนั้นทางกรรมาธิการจะนำหนังสือแจ้งต่อหน่วยงานและจะแจ้งกลับไปนางยังนายวัชระอีกที
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์